รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวกลางทำความเข้าใจระหว่างกรรมการกกตกับข้าราชการกระทรวงมหาดไทยหลังมีความเข้าใจผิดจากการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัด ประจำปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวกลางเชิญนายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งและนายเรวัตเครือบุตรดีมหาโชคประธานสมาพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยพร้อมสมาชิกสมาพันธ์เข้าหารือหลังมีความเข้าใจผิดจากการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของนายสมชัยกรณีอำนาจการจัดการเลือกตั้งโดยนายสมชัยชี้แจงถึงเจตนาการโพสต์ข้อความว่าต้องการสื่อสารแสดงความห่วงใยถึงการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีเจตนาพาดพิงข้าราชการแต่หมายถึงนักการเมืองที่กำกับดูแลกระทรวงอาจใช้อำนาจและข้าราชการในสังกัดเป็นเครื่องมือพร้อมขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าเป็นเพราะการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ด้านตัวแทนสมาพันธ์ก็แสดงความเข้าใจต่อความตั้งใจดีของนายสมชัยและจะนำข้อมูลที่ได้รับไปชี้แจงต่อข้าราชการกระทรวงมหาดไทยและหวังว่ากกตและมหาดไทยจะได้ทำงานร่วมกัน นายสมชัยกล่าวด้วยว่าตัวแทนสมาพันธ์ได้เสนอแนวทางการตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นกลไกให้การเลือกตั้งมีความยุติธรรมซึ่งกกตจะนำไปศึกษาข้อมูลหากเป็นประโยชน์จะผลักดันเสนอต่อสปช.ต่อไป